สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายวัลย์มีปลาขาวตัวใหญ่ๆ4ตัวนะคะ วันนี้เราจะมาย่างค่ะ มาย่างกินกับแจ่วค่ะ นี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นมาบั้งให้มันถี่ๆค่ะ แล้วก็เอาไปอบไปปิ้งย่างค่ะ นี่สำหรับทำแจ่วเราก็เตรียมแล้วพริกกระเทียมหอมนะคะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ อันนี้เราจะมาทำแจ่วนะคะ เพื่อไปจิ้มค่ะ แล้วก็เตรียมไว้แล้วที่จะคั่วหอมกระเทียมคั่วไปก่อนนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ คั่วหอมให้พอใกล้จะสุกก่อน เราถึงจะเอาพริกลงนะคะ เพราะว่าพริกมันจะสุกเร็วอยู่ค่ะ แล้วค่อยเอาพริกลงค่ะ ทำแจ่วปลาร้าเผ็ดๆ กินกับย่างปลาขาวนะคะ ตอนเช้าวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาตำค่ะ ขึ้นครกแล้ว ขึ้นครกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ตำเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาร้าสับลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลาร้าใส่ในแจ่วที่เราปรุงไว้นี้นะคะ ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ จิ้มกับข้าวเหนียว สำหรับปลาเราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีส้มผักเสี้ยน กินแก้มด้วยนะคะ นี่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานกันแล้วค่ะ ปลาที่เราย่างนะคะ ปลาขาวที่เราย่างหั่นทีๆ เพราะว่าปลาขาวนี้มันจะมีก้างเยอะนะคะ เราก็จะมาจิ้มกับแจ่วที่เราตำไว้ค่ะ ตำใส่ด้วยนะคะ กินด้วยแล้วก็ตำใส่ด้วยเลย หอมๆค่ะ สำหรับผักนี่แล้วก็จะมีส้มผักเสี้ยน มีลูกโดดด้วยเผื่อใครชอบเผ็ดๆ ค่ะ ดอกข่าก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ ฝนตกมาเกิดอยู่เรื่อยนะคะ แล้วก็มีใบมะตูมค่ะ นี่ดอกกระเจียวลวกนะคะ เรามาจิ้มกับปลา นี่ค่ะสำหรับอาหารวันนี้ของเรา ทานกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จใหม่ๆ มากินกับปลาย่างจิ้มแจ่ว มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้กินง่ายๆ อีสานบ้านเราค่ะ ปลาย่างจิ้มแจ่ว พร้อมกับผักดองนะคะ ส้มผักเสี้ยนนะคะ ส้มผักเสี้ยน แจ่วแซ่บๆเลยค่ะ ส้มผักเสี้ยนก็แซ่บๆด้วยกันนะคะ คนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดให้ยายวัลย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ